สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาทำการทบทวนการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยค่ะ ในวันนี้คุณครูก็จะนำวัตถุต่างๆนะคะ มาให้นักเรียนได้ดูว่ามันประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนย่อยใดบ้างนะคะ จะมีอะไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูภาพแรกกันนะคะ ภาพแรกก็คือกระโปรงค่ะ นักเรียนคะ กระโปรงตัวนี้ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยอะไรบ้างคะ เรามาดูไปทีละอย่างนะคะ กระดุมทำมาจากอะไรคะ โลหะนั่นเอง ส่วนตัวของกระโปรงทำมาจากผ้านะคะ ตรงระบายก็คือลูกไม้ค่ะ และส่วนที่สามารถเย็บให้เป็นกระโปรงได้ประกอบกันนั่นก็คือด้ายนั่นเองค่ะ กระโปรงตัวนี้ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยนะคะ ได้แก่ โลหะ ผ้า ผ้าลูกไม้ แล้วก็ด้ายค่ะ ซึ่งประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยหลายชิ้นนะคะ และหลายชนิดค่ะ ต่อไปภาพที่2นะคะ นั่นก็คือกรรไกรค่ะ นักเรียนคิดว่ากรรไกรอันนี้นะคะ ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยประเภทใดบ้างคะ เมื่อเราดูแล้วเนี่ย แน่นอนว่าจะต้องมีอะไรคะ ตัวที่เป็นตัวตัด นั่นก็คือโลหะค่ะ และตัวที่เป็นสีส้ม นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือพลาสติกนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ กรรไกรอันนี้นะคะ ก็ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อย 2 ชนิดนะคะ นั่นก็คือโลหะและพลาสติกค่ะ ต่อไปภาพที่3ค่ะ ในภาพที่3นะคะ นั่นก็คือตะกร้านะคะ นักเรียนคิดว่าตะกร้าใบนี้ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยกี่ชนิดคะ เมื่อเราดูแล้วเนี่ย มันก็ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยมีเพียงชนิดเดียวนะคะ นั่นก็คือพลาสติกนั่นเองค่ะ ดังนั้นตะกร้าใบนี้นะคะทำจากพลาสติก ซึ่งทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน กระทะค่ะ นักเรียนคิดว่ากระทะอันนี้นะคะทำมาจากวัสดุส่วนย่อยกี่ชนิดคะ เมื่อเรามองจากในภาพแล้วเนี่ยสำหรับตัวกระทะนะคะทำมาจากโลหะนั่นเองค่ะ ส่วนด้ามจับนะคะ แน่นอนว่าจะต้องทำมาจากพลาสติกนะคะ ดังนั้นกระทะใบนี้นะคะ จะประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อย 2 ชนิดค่ะ นั่นก็คือ โลหะและพลาสติกค่ะ ต่อไปนะคะ รองเท้าผ้าใบสำหรับรองเท้าผ้าใบคู่นี้นะคะ นักเรียนคิดว่ามันประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยกี่ชนิดคะ เมื่อเราดูจากในภาพแล้วเนี่ย รองเท้าผ้าใบคู่นี้นะคะ ก็ต้องประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยได้แก่ เมื่อเราดูด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นยางนะคะ เชือกนะคะ ก็เป็นส่วนที่เป็นผ้านะคะ แล้วก็ป้ายก็เป็นผ้าค่ะ และตัวของรองเท้านะคะ ก็คือหนังนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ รองเท้าผ้าใบคู่นี้นะคะ ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยได้แก่ ยางค่ะ ผ้า และหนังค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปก็คือ ร่มค่ะ นักเรียนคิดว่าร่มคันนี้ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยกี่ชนิดคะ ต้องไม่ใช่ชนิดเดียวแน่นอนนะคะ เมื่อดูจากในภาพ เมื่อเราพิจารณาดูจากภาพแล้ว ร่มคันนี้นะคะ ก็ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยนะคะ ได้แก่ ผ้าค่ะ โลหะ ตรงด้ามจับก็จะเป็นอะไรคะ พลาสติกค่ะ ดังนั้นร่มคันนี้นะคะ ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยได้แก่ ผ้า โลหะ และพลาสติกค่ะ ซึ่งประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยหลายชนิดค่ะ ต่อไปนะคะ แก้วค่ะ นักเรียนคิดว่าแก้วใบนี้ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยกี่ชนิดคะ แน่นอนว่าเมื่อเราพิจารณาจากในภาพแล้วเนี่ย แก้วใบนี้นะคะ ประกอบขึ้นจากวัสดุส่วนย่อยเพียงชนิดเดียวนะคะ นั่นก็คือพลาสติกนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมดังกล่าวนะคะทำให้เราทราบว่าสิ่งของเครื่องใช้บางอย่างประกอบขึ้นจากวัสดุหลายชนิด และสิ่งของเครื่องใช้บางอย่างประกอบขึ้นจากวัสดุเพียงชนิดเดียวค่ะ ซึ่งการประกอบวัตถุต่างๆให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ ก็จะต้องคำนึงถึงการนำไปใช้งานและความเหมาะสมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีการบ้านค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ